สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับผมวิโรจน์ พรหมบัญชรกับในรายการวิโรจน์ส่องพระนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะฮะเพื่อนๆนะครับมีความเข้าใจมากน้อยขนาดไหนนะครับกับรุ่นก้นระฆังที่ให้ดูกันไปนะครับนะฮะของหลวงพ่อพรหมและวันนี้นะครับถ้า ยังไม่เข้าใจลึกซึ้งนะครับนะฮะ inbox เข้ามากันนะครับ inbox เข้ามากันในเพจร้านวิโรจน์ก็ดีนะครับ ในช่องทาง YouTube นี่ก็ดีนะครับวันนี้ครับเราจะมาศึกษาหลวงพ่อพรหมอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ ที่รุ่นนี้นะครับบอกได้เลยว่ามีการเก๊ได้เยอะมากและเฉียบขาดมากนะครับสำหรับหลวงพ่อพรหม รุ่นเข่ากว้างหลังเต็มเนื้อทองแดงนะครับเดี๋ยวเรามาดูพระกัน ครับสำหรับรุ่นเข่ากว้างหลังเต็มเนื้อทองแดงนั้นนะครับนะครับ พระจะมีแยกกันด้วยเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมบ้างอะไรเงี้ยวันนี้เราจะไม่มาแยกแยะด้วยประเภทว่าพิมพ์นิยมหรือพิมพ์ไหนนะครับมาดูว่าเป็นพิมพ์นั้นพิมพ์นี้อะไรนะครับนะฮะเรามาดูหลักๆโดยรวมนะฮะสำหรับรุ่นเข่ากว้างหลังเต็มนะครับ นะฮะเข่ากว้างหลังเต็มนั้นนะฮะเทคนิคการดูนะครับเทคนิคการดูหลักๆรวมๆนะครับอีกเช่นเดิมคือลักษณะของพระมีความคมชัดมีการปั๊มคมชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหลักอักษรต่างๆนะครับลายเส้นสายละเอียดของยันต่างๆก็ดีนะครับสะบักในนี้มีความลึกคมนะครับสะบักมีความลึกคมนะครับมีความลึกคมนะฮะดูต่างๆเทคนิคต่างๆนะฮะดูโดยรวมต่างๆนะครับดูโดยรวม นะฮะ โดยรวมต่างๆนะครับนะฮะจะมีความคมชัดนะครับ ซึ่งบล็อกนี้นะฮะเป็นบล็อกประกบนะครับเป็นบล็อกประกบนะฮะเป็นประกบด้วยกันหน้าหลังนะครับและปั๊มขึ้นมานะครับเทคนิคการดูเลยนะครับเพื่อนๆบางคนก็เข้าใจนะครับบางคนยังไม่เข้าใจนะฮะก็แนะนำให้ดูว่าการดูของเขากว้างหลังเต็มนะฮะนี่คือจุดโฟกัส นะฮะจุดโฟกัสหลักใหญ่ๆเลยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านที่ศึกษาหาความรู้กันกับหลวงพ่อพรหมนะครับซึ่งตัวตัดตัวนี้นะครับซึ่งอยู่ด้านในนะครับนะฮะมีการเก็บตะไบต่างๆบางองค์มีการเก็บตะไบนะครับเก็บตะไบก็ดีนะครับพอมีการเก็บตะไบตรงนี้ อาจจะถูกเก็บไม่หมดนะครับถูกเก็บไม่หมดจะต้องเห็นริ้วรอยรอยตัดต่างๆนะครับและเส้นตัวตัดปั๊มต่างๆเหล่านี้นะครับนะฮะบางคนก็มาดูตรงนี้บ้างนะครับแต่บางทีมันไม่ใช่เป็นหลักเป็นฐานหรอกครับนะฮะตัวตัดตัวนี้บางทีตัวเก๊มันก็ทำได้นะครับแต่ตรงนี้ไม่สามารถทำได้นะฮะ ตัวนี้ก็ดีนะครับนะฮะตรงเส้นนี้ก็ดีนะครับนะฮะและพระรุ่นนี้นะครับศึกษานิดเดียวนะครับนะฮะเคล็ดลับดูแค่นิดเดียวดูเพียงแค่ ความคมชัดเป็นหลักนะครับ เส้นตัวตัดต่างๆนะครับตัวตัดต่างๆในซอกคอก็ดีนะครับนะฮะและภาพพิมพ์นี้ส่วนมากสังเกตสังการนะครับมักจะมีการแทงตะไบเก็บ นะฮะจะมีเก็บตะไบบ้างนะครับมีเก็บตะไบให้เราเห็นรอยเก็บตะไบอย่างเงี้ยถ้าเห็นมีรอยเก็บตะไบต่างๆเหล่านี้นะ เราสามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าพระองค์เนี้ย นะฮะ เป็นพระที่ดูค่อนข้างง่ายนะครับนะบางคนก็มาดูจุดต่างๆเหล่านี้ก็ดูได้นะฮะถ้าเกิดบางทีมันปั๊มตรงนี้ปั๊มกระแทกเบียดเข้าไปมากตรงนี้อาจจะมองได้เห็นได้เล็กน้อยนะครับนะแต่หลักสำคัญนะครับด้านหลังนี้นะครับด้านหลังของพระหลังเต็มด้านนี้นะครับ จะมีการปั๊มนะครับบางองค์ถ้าเกิดมีปั๊มการขูดคลูดอย่างเงี้ย ขูดคลูดอย่างเงี้ยนะฮะ จะทำให้เราวิเคราะห์ง่ายขึ้นแต่อย่าลืมนะครับตรงนี้ต้องมีความเรียบร้อยนะครับต้องมีความเรียบร้อยไม่ใช่มีเนื้อล้นมีเนื้อล้นเนื้อเกินอย่างเงี้ย ถ้ามีเนื้อล้นเนื้อเกินนะครับ อันนั้นก็ตัวใครตัวมันกันไปก่อนนะครับนะฮะอ่ะก็วิเคราะห์กันง่ายๆนะครับวิเคราะห์ง่ายๆก็คือดูความคมชัดของพระเป็นหลักนะครับความคมชัดของพระเป็นหลักก็ดีนะครับการรอยปั๊มคูดต่างๆเหล่านี้ก็ดีนะครับนะฮะเส้นตัวตัดต่างๆนะครับตัวตัดต่างๆเหล่านี้ก็ดีนะครับตัวตัดต่างๆนะฮะเส้นคอสี่เส้นเนี่ย นะนักเล่นศึกษาพระเริ่มเข้ามาเล่นไม่เข้าใจนะครับก็เอาตรงนี้ไปปรับแนวทางนะฮะคนที่เล่นเป็นแล้วนะฮะบางคนก็อ๋อเราไม่ต้องดูตรงนั้นก็ได้เป็นพระที่รุ่นที่ดูง่ายใช่ครับพระรุ่นนี้เป็นพระที่ดูง่ายนะฮะเพียงเราแค่สังเกต จุดหลักๆรวมๆแค่นี้ไว้นะฮะเราก็สามารถวิเคราะห์ได้แล้วว่าพระองค์นั้นมีความแท้เข้าไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับพระเขากว้างหลังเต็มเนื้อทองแดงนะครับนะ เข้าใจครับนะฮะเป็นความเข้าใจแล้วนะฮะสำหรับพระรุ่นนี้นะครับนะฮะ กลับมาที่หน้าจอนะครับ ก็นะครับก็ยังมุ่งเน้นเทคนิคการดูแบบง่ายๆนะฮะเอาลองไปปรับใช้นะครับเพียงง่ายนิดเดียวบางคนบอกโอ้โหพี่บอกแค่นี้ มันง่ายขนาดเนี้ยพี่หายากๆกว่านี้มาได้ไหม ไอ้ยากๆอ่ะ บอกเมื่อไหร่แล้วก็งงนะฮะผมหาให้ได้แต่มันงงนะฮะเอาแบบที่เข้าใจง่ายนะฮะดูแล้วเข้าใจง่ายนะฮะเข้าใจง่ายๆปรับใช้ง่ายแค่นั้นพอนะครับแค่นั้นพอเอาดูแล้วเข้าใจง่ายๆนะครับดูแล้วไม่ต้องไปซับซ้อนไปสับสนว่าเฮ้ยจะต้องเอาเรื่องตรงนั้นมาเอาตรงนี้มาเก็บให้ปวดสมองไร้สมอง เอาอย่างเงี้ยดูกันแบบเนี้ยง่ายๆตามสไตล์วิโรจน์นะครับในรายการวิโรจน์ส่องพระวันนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับยังไงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะให้เป็นกำลังใจกันนะครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับคลิปหน้าแล้วมาเจอกันว่าจะมาศึกษาหาความรู้กับรุ่นไหนบ้างวันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ